ติดหุ้น KCE อยู่เอาไงต่อดีคลิปนี้มีคำตอบครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราติดหุ้น KCE นะเราจะ action อย่างไรต่อไปนะครับอ่ะตัวนี้คือกราฟของ KCE นะใน Time Frame Day นะขึ้นมานี่โอ้โห ขึ้นมากว่าจะกว่าจะขึ้นมาได้นะจาก สี่สิบสี่ บาทเนี่ย จาก สี่สิบสี่ บาทขึ้นมา เอ่อบริเวณจุดสูงสุดนะครับ ตรงเนี้ย ห้าสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยใช้เวลานะ ตั้งแต่ธันวายี่สิบสองธันวานะครับ มาจนถึง สามกุมภาโอ้โหนะเป็นเดือนเดือนกว่าๆนะตอนลงนี่สองวัน โอ้โห ลงนี่สองวันนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าถ้าเราติดเนี่ยเราจะ แก้ไขยังไงได้บ้างนะ KCE ตอนนี้หลุดตรงนี้ไป ไปหรือยัง ราคาหลุดตรงนี้ไปหรือยังเนี่ย ราคามันมาอยู่ตรงบริเวณแนวรับพอดีนะครับ ราคาอยู่บริเวณแนวรับพอดีคือ สี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะ สี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์พอดีเป๊ะเป๊ะเลยนะถ้า ตรงนี้ รับอยู่นะถ้าตรงนี้รับอยู่ก็จะมี โอกาส มีโอกาสเด้ง เป็นลักษณะ ไซด์เวย์แบบนี้นะ เห็นไหม เป็น sideway ในกรอบ สี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ถึง ห้าสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ สิบ บาทพอดีเป๊ะๆนะครับ แต่เรามาดูก่อน แต่ประเด็นคือ แหม รายใหญ่ไม่อยู่ รายไม่รายใหญ่ไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ติด หุ้น KCE นะ หลุด สี่สิบแปด บาท พอก่อน ยอมถอยก่อนนะครับแล้วมารอดูแถวเนี้ยเงินที่เราขายไปนะเงินที่เราขายไปเนี่ย ถอนแบบ อย่าเพิ่งเอาไปซื้อตัวไหน มารอถ้า ถ้ามันลงมาจริงเนี่ยเรามารอแถวแถวนี้ สี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์หรือ สามสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ แล้วเอาเงินจำนวนนั้นเนี่ยมาซื้อตรงเนี้ย หนึ่งคือเราจะได้ราคาที่ลดลงนะครับสองคือ เราจะได้หุ้นที่มากขึ้นนะครับจังหวะที่มันเด้งกลับขึ้นไปเหมือนเดิมเนี่ย เราก็จะได้ กำไร เราก็จะได้กำไรนะครับต้นทุนลดได้กำไรเพิ่มขึ้นด้วยนะอ่ะ รอดูนะครับสำหรับตัว KCE นะหลุด สี่สิบแปด บาทต้องยอมหมอบก่อนนะครับยอมหมอบก่อนแล้วมารอแถวแถว สี่สิบสี่บาทห้าสิบ สามสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้านะครับนี่คือแผนนะโอเค ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับวันนี้คงประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ